สำนึกของสังคม โดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
กลับเข้ามาในช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของสิทธิของแรงงานนอกระบบค่ะนะคะไปพูดคุยกันกับคุณบัณฑิตย์ ธนชัยเศรษฐวุฒิค่ะที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการการแรงงานสภาผู้แทนราษฎรนะคะคุณบัณฑิตอยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณบัณฑิตค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ ค่ะคุณบัณฑิต ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ สักครู่นะคะเดี๋ยวดูเรื่อง สัญญาณเสียงกันสักครู่หนึ่งนะคะในส่วนของ แรงงานนอกระบบนะคะซึ่งต้องบอกว่าสำหรับในประเทศไทยนั้นมีอยู่จำนวนไม่น้อยแรงงานนอกระบบเป็นใครบ้างนะคะเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า นะคะ อาชีพที่รับงานกลับไปทำที่บ้านอย่างเช่นตัดเย็บเสื้อผ้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะงานฝีมืองานศิลปะต่างๆที่รับงานกลับไปทำที่บ้านหรือแม้กระทั่งวินมอเตอร์ไซค์คนขับสามล้อขับแท็กซี่อย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายที่อยู่นอกระบบนะคะเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของสิทธิของแรงงานนอกระบบเหล่านี้กันแหละค่ะนะคะมาพูดคุยกับคุณบัณฑิตย์ ธนชัยเศรษฐวุฒิค่ะคุณบัณฑิตคะสวัสดีค่ะ นะคะยังเดี๋ยวรอในการประสานเรื่องของ ติดต่อสักครู่หนึ่งนะคะ คาดว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของสัญญาณนะคะเพราะช่วงนี้มีฝนลงโปรยปลายมาแล้วนะคะ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้ดูในหลากหลายมิตินะคะที่จะมาพูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิในด้านต่างๆเรื่องของสวัสดิการการดูแลได้รับการดูแลจากภาครัฐจาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงนายจ้างอย่างไรกันบ้างนะคะไปพูดคุยเรื่องนี้กับคุณบัณฑิตย์ ธนชัยเศรษฐวุฒิค่ะคุณบัณฑิตอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพรุ่งนี้จะเป็น
ครับ
วันที่1พฤษภาคมซึ่งก็ตรงกับวันแรงงานแห่งชาติของประเทศไทยด้วยนะคะก็เลยจะมาขอให้คุณบัณฑิตช่วยบอกเล่าถึงสถานการณ์เรื่องของสิทธิของแรงงานนอกระบบในประเทศของเราให้ได้รับทราบกันสักนิดนึงค่ะ
ครับก่อนอื่นต้องขอชี้แจงก่อนนะครับว่า
ค่ะ
วันที่1 พฤษภาคมเนี่ย จริงๆคือชื่อเป็นทางการคือวันแรงงานสากลนะครับแต่ว่าเมื่อประมาณ60
อ๋อ
กว่าปีก่อนนู้น
ค่ะ
รัฐบาลไทย ไม่อยากเรียกว่าเป็นวันแรงงานแห่งชาติหรือวันแรงงานสากลเลย
อืม
เรียกเป็นวันแรงงานแห่งชาตินะครับจริงๆเป็นวันแรงงานของทั่วโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย
อ๋อ ค่ะ
นะครับเพราะว่ามีกำเนิดขึ้น มาจากการที่ต้องต่อสู้เพื่อให้มีการกำหนดชั่วโมงการทำงานไม่เกิน8 ชั่วโมงเนี่ยของกระบวนการแรงงานในประเทศอเมริกาหรือแถบยุโรปนะครับ
อืม
อันนี้คือต้นกำเนิดเมื่อประมาณ100
ค่ะ
กว่าปีก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วประเทศไทยนี่คือมองว่าไอ้ชื่อเรียกวันแรงงานสากลหรือวันกรรมกรเป็นชื่อของประเทศสังคมนิยมพวกนี้
อื
ทั้งที่ไม่ใช่
ม
ก็เลยนี่เป็นวันแรงงานแห่งชาตินะครับแล้วมีคนเข้าใจผิดว่าเป็นวันแรงงานของประเทศไทยนั้นที่จริงไม่ใช่นะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ เป็นข้อมูลที่ได้รับทราบตรงกันนะคะว่าจริงๆแล้วก็คือวันแรงงานของ ทั่วโลกสากลด้วยเหมือนกันนะคะ เราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเหมือนกันแล้วสถานการณ์ของโอเคแรงงานทั่วไปก็อาจจะอยู่ในระบบก็คงจะ มีสวัสดิการมีสิทธิตามระบบต่างๆแต่สำหรับแรงงานนอกระบบล่ะคะสำหรับในประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะสถานการณ์ณปัจจุบันค่ะ
ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเวลาเราพูดถึงแรงงานนอกระบบนี่เราหมายถึงแรงงานประเภทไหนนะครับเพราะว่าที่ผ่านมามีความเข้าใจผิดว่าเวลาพูดถึงแรงงานนอกระบบนี่หมายถึงผู้แรงงานเถื่อน
อืม อืม
หรือแรงงานต่างด้าวที่จริงก็ไม่ใช่นะครับ
อ๋อ อืม
คือจริงๆเนี่ยในความหมายของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
แรงงานนอกระบบหมายถึงผู้มีงานทำที่ไม่รับความคุ้มครองหรือไม่มีหลักประกันสังคมจากการทำงานเช่นเดียวกับแรงงานในระบบ
อืมค่ะ
คือหมายความว่าคือแรงงานนอกระบบเนี่ยก็มีการคุ้มครองในบางเรื่องอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้เหมือนหรือเสมอภาคกับแรงงานในระบบนะครับ
ค่ะ
ครับคราวนี้แรงงานในระบบเนี่ยหมายถึงใครบ้างเพื่อจะได้เห็นความแตกต่างนะครับ
อืม
คือในความหมายของสำนักงานแห่งชาตินี้เขาก็จะมี ถ้า
ค่ะ
พวกข้าราชการและลูก
อา
ต่าง
ค่ะค่ะ
นะครับอันนี้คือกลุ่ม
ค่ะ
วิสาหกิจ
ค่ะ
กลุ่มที่3ก็คือ
ค่ะ
4เนี่ย
เดี๋ยวขอเช็คสัญญาณอีกสักครู่หนึ่งนะคะเมื่อสักครู่คร่าวๆที่คุณบัณฑิตกำลังอธิบายอยู่นั่นก็คือในส่วนของแรงงานในระบบนะคะก็จะมีข้าราชการลูกจ้างข้าราชการนะคะแล้วก็ในส่วนของรัฐวิสาหกิจนะคะรวมไปถึง กลุ่มที่มี สวัสดิการนะคะของ ประกันสังคมอย่างนี้ก็ยังอยู่ในกลุ่มของแรงงานในระบบอยู่นะคะซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นสัญชาติไทยต่างด้าวหรืออะไรยังไงเท่านั้นนะคะแต่ว่าเป็นแรงงานที่อยู่ในระบบนะคะมีการ สมทบนะคะ ในเรื่องของเงินกองทุนต่างๆในการที่จะจัดสวัสดิการให้สิทธิต่างๆนะคะแต่สำหรับแรงงานนอกระบบนั้นก็ไม่ได้เป็นข้อจำกัดอีกเหมือนกันนะคะว่าจะเป็นต่างด้าวหรือคนไทยอ่ะทีนี้มาฟังกันต่อเมื่อสักครู่นี้พูดถึงแรงงานในระบบกันไปแล้วค่ะเชิญค่ะคุณบัณฑิตคะ
ครับ
ค่ะ
คือแรงงานนอกระบบเนี่ยก็จะ ในความหมายของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับก็จะหมายถึง ผู้มีงานทำที่ไม่รับการคุ้มครองหรือไม่มีหลักการจากการทำงานเช่นเดียวกับแรงงานในระบบนะครับ
อืมค่ะ
แรงงานในระบบเนี่ยก็จะหมายถึงใครบ้างนะครับก็จะหมายถึงพวกข้าราชการและลูกจ้างประจำในส่วนราชการนะครับ
ค่ะ
และวิสาหกิจ
อืมค่ะ
ลูกจ้างเอกชนนะครับ
ค่ะ
หรือลูกจ้างของรัฐบาลต่างประเทศที่ทำงานในประเทศไทยนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็รวมถึงลูกจ้างที่สามารถเข้าสู่ระบบประกันสังคมได้นะครับ
อาค่ะ อืมแต่
อันนี้คือที่ในระบบเพราะฉะนั้นนอกระบบนี้ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์หรือสวัสดิการ บางอย่างที่อาจจะไม่เสมอภาคเท่าเทียมกับแรงงานในระบบถ้าพูดให้ชัดนะครับ
อืมค่ะงั้นแรงงานนอกระบบอย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้าคนขับแท็กซี่ขับรถตุ๊กๆอย่างนี้วินมอเตอร์ไซค์อย่างนี้ถือเป็นนอกระบบไหมคะ นักร้องร้องเพลงกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเอานี้ คือเอาโอเคถ้าพูดในแง่ภาคเศรษฐกิจของการมีงานทำนะครับเราอาจจะแบ่งเป็น3ภาคอีกแบบนะครับก็คือว่าภาคการผลิตนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ภาคการผลิตก็เช่น ผู้ที่รับงานมาทำที่บ้านจากภาคอุตสาหกรรมนะครับ หรือว่าผู้รับเหมาช่วงจากภาคหรือจากโรงงาน
อ๋อ อืม
มาทำบางส่วนนอกโรงงานนะครับ
ค่ะ
สองก็อาจจะภาคการค้าบริการเช่นผู้ค้าหาบเร่แผงลอย นะครับซาเล้งที่เก็บของเก่าจากขยะไปขายตามที่ต่างๆนะครับแบบนี้เป็นต้น
อืม อื มค่ะ
นะครับ แล้ว หรืออาจจะรวมถึงคนขับรถรับจ้างสาธารณะต่างๆที่อาจจะเป็นแท็กซี่ตุ๊กๆนะครับอันนี้คือพวกภาคการค้าบริการนะครับ
อืม ค่ะ
ภาคที่สามก็คือภาคเกษตรภาคเกษตรที่อาจจะเป็นเกษตรกร ทำไร่ทำนาทำสวนใช่ไหมหรือรับจ้าง
อ๋อ
ปลูกหรือเก็บเกี่ยวอันนี้เป็นต้น
อืม ค่ะค่ะ
นะครับแต่ว่าในสถานการณ์ประมาณ10
อืม
ปี10 กว่าปีที่ผ่านมามันจะมีระบบเศรษฐกิจแบบใหม่นะที่ทำให้เกิดแรงงานที่ทำงานนอกระบบมากยิ่งขึ้นก็คือระบบเศรษฐกิจแบบดิจิทัลหรือว่าระบบเศรษฐกิจแบบแพลตฟอร์ม นะครับ
อื
ซึ่งบางคนเขาเรียกว่าเป็นระบบ
มค่ะ
gig economy หรือเป็นต้นนะครับซึ่ง
ค่ะ
จะมีการทำงาน ให้บริการเนี่ยเป็นชิ้นๆไป หรือว่าเป็นครั้งคราวไปนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งบางคนเขาว่าเรียกว่าเป็นทำงานแบบฟรีแลนซ์บ้างทำงานอิสระบ้าง
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
อาค่ะเป็นทำงานรับจ้างอิสระพวกที่เรียกว่า Freelance ในการทำ
ครับซึ่งก็อาจจะมี
อ่า
อาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นมาจากความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีอย่างนี้เช่นพวกยูทูบเบอร์นะครับโปรแกรมเมอร์
อ๋อ
นะครับหรือว่าผู้รับจ้างออกแบบต่างๆทั้ง
อืม
หรือว่า พวกอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าพวกนั่นแหละพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
แล้วซึ่งเราจะเห็นมากยิ่งขึ้นในเรื่องการให้บริการขนส่งสินค้า นะอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับ
อืม
หรือว่าขนส่งคนต่างๆไม่ว่าจะในรูปของ Grab บ้าง Gojek บ้าง
อ้อ
foodpanda บ้างหรือว่า LINE MAN อันนี้ก็ถือว่าเป็นการขยายตัวในรูปแบบใหม่ของแรงงานนอกระบบที่มากยิ่งขึ้นในประมาณ10 ปีที่ผ่านมานะครับซึ่งก็จะทำให้เกิด
อ๋อ อืม
ปัญหาที่ต้องพิจารณาถึงเรื่องการคุ้มครองสิทธิแรงงานของคนเหล่านี้มากยิ่งขึ้น
อืมค่ะ ในส่วนของแรงงานนอกระบบหลากหลายอาชีพมากเลยที่กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับครับ
มีสิทธิอะไรบ้างนอกเหนือจากสิทธิของพลเมืองสิทธิของประชากรสิทธิของ ขั้นพื้นฐานมนุษยชนที่เราทุกคนมีกันอยู่แล้วใน ด้านของการเป็นแรงงานนอกระบบเนี่ยมีสิทธิในด้านใดบ้างที่คนเหล่านี้และผู้คนทั้งหมด เราควรจะรับรู้ด้วยกันบ้างคะ
คือเอาก่อนอื่นขอพูดถึงผลการสำรวจเรื่องแรงงานนอกระบบของสำนักงานแห่งชาตินะครับซึ่งเราได้สำรวจมาเป็นเกือบ10ประมาณ10
ค่ะ
ปีได้นะ
อา
ครับหรือว่า10 กว่าปีนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะพบปัญหาพื้นฐานอยู่ ใหญ่ๆอยู่หลายเรื่องด้วยกันนะครับคือปัญหาที่หนึ่งก็คือปัญหาเรื่องค่าตอบแทนจากการทำงานต่ำไม่เป็นธรรม
อืม อ๋อ
อันนี้ก็อาจจะเมื่อเปรียบเทียบกับแรงงานในระบบนะครับมันมีผลการสำรวจล่าสุดเมื่อปี
ค่ะ ค่ะ
2562 นะครับพบว่า
อืม
ถ้าเป็นแรงงานในระบบอันนี้คือโดยเฉลี่ยต่อเดือนนี่ก็จะมีรายได้ประมาณ 15,000 กว่าบาท นะครับถ้าเป็นแรงงานนอกระบบเนี่ยก็จะมีรายได้โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
7,000 กว่าบาทก็คือต่างกันประมาณ 2.2 เท่า
โอ้ค่ะ
อันนี้ครับอันนี้ผลการสำรวจเบื้องต้นที่เขาสำรวจเมื่อปี 62 นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะพบว่ามีแรงงานนอกระบบอยู่ถึงประมาณ20 กว่าล้านคนนะครับแรงงานในระบบประมาณ 17 ล้านคนนะครับก็
โอ้ ค่ะ
ประมาณ 54-56% ได้ถ้าแรงงานนอกระบบนะครับ
อืม ค่ะ ใน
ปัญหาที่สองนอกจากค่าตอบแทนต่ำก็คือว่างานที่มีทำอยู่เนี่ยก็เป็นงานที่ไม่มั่นคงต่อเนื่อง
อืม ค่ะ
นะครับก็คือว่างานที่ทำอยู่นี่ก็จะมีความ ยืดหยุ่น
อืม
ตามผู้ว่าจ้างงาน
ค่ะ
หรือว่าตามความพร้อมของ ผู้รับงานหรือว่าผู้อยากทำงานอย่างนี้เป็นต้นนะครับปัญหาที่สามเนี่ยนอกคือเนื่องจากว่าเขามีงานที่ไม่ต่อเนื่องหรืองานที่มีค่าตอบแทนต่ำเขาเลยต้องทำงานมากกว่าปกติ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ทำงานชั่วโมงการทำงานที่ยาวนานอาจจะไม่มีวันหยุดวันลาที่แน่นอนเหมือนกับในงานในระบบ
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
เรื่องที่สี่เนี่ยก็โอกาสในการที่เขาจะพัฒนาความรู้ฝีมืออาชีพของเขาเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับแรงงานในระบบเนี่ยก็จะมีน้อยกว่า
โอ้ ค่ะอืม
ครับ ครับอันนี้ ไม่พูดถึงการเข้าถึงแหล่งทุนต่างๆนะครับ
ค่ะ
เขาก็อาจจะมีเครดิตน้อยกว่าแรงงานในระบบ
อืม
นะครับผมเจอ คนขับแท็กซี่คนหนึ่งเล่าให้ฟังนะครับว่า
ค่ะ
คือเขาก็ เคยเป็นลูกจ้างในโรงงานมาก่อนรายได้นี่ก็ประมาณ
อืม
15,000 แต่ว่าตอนเขามาขับแท็กซี่เนี่ยบางเดือนเขาได้ถึง 20,000
อืม
นะครับบางเดือนก็ 10,000 นะครับแต่เขามีความสะดวกคล่องตัวในการทำงานนะครับแล้วก็มีโอกาสใกล้ชิดกับครอบครัวเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อื
แต่ว่า
ม
เวลาเขาเอา บัญชีเงินฝากเนี่ยเพื่อจะไปขอกู้เงินจากแบงก์นี่แบงก์ไม่ยอมให้กู้ ทั้งที่เขาบอกเลยรายได้เขาเนี่ยบางเดือนนี้มากกว่าทำงานลูกจ้างในโรงงานอีก
อ๋อ อา
เพราะแบงก์ เขาบอกว่านี่ อาชีพขับแท็กซี่ไม่ได้เป็นอาชีพที่มีความมั่นคงมีรายได้ประจำต่อเนื่องไหม
อื
เหมือนกับลูกจ้างในโรงงานลูกจ้างโรงงานนี่มันชัดเจนใช่ไหมฮะ
ม ค่ะใช่ๆอืม
เดือนละ 15,000 ใช่ไหมฮะแต่ว่าแท็กซี่นี่บางเดือน 20,000 บางเดือน 25,000 บางเดือน 10,000 เนี่ย
อืมค่ะไม่มั่นคง
ก็แล้วแต่เส้นทางนะหรือว่าแล้วแต่ความอยากของคนขับอย่างนี้เป็นต้น
อืม ค่ะค่ะในประเด็นปัญหาในหลากหลายมิติ4-5ด้านที่ คุณบัณฑิตได้ฉายภาพให้เห็นมาเนี่ยนะคะ สั้นๆตรงนี้สัก4นาทีสุดท้ายมีแนวทางหรือคำแนะนำหรือข้อเสนออย่างไรบ้างที่จะทำให้ แรงงานนอกระบบต่างๆเหล่านี้ มีสิทธิที่ จะเรียกว่าเท่าเทียมก็ <laughs> ไม่รู้จะใช้คำไหนดีมีสิทธิเช่นเดียวกับแรงงานในระบบอ่าค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ก็คือว่าใน ความเห็นของผมนะครับก็คือว่าคือเราคงไม่สามารถทำให้แรงงานนอกระบบเนี่ยทุกอาชีพ
อ่า
มีสิทธิเท่าเทียมเสมอภาคในทุกเรื่องกับแรงงานในระบบเพราะว่าจะมีลักษณะการจ้างงาน
อืมค่ะ แตกต่างกัน
และการมีงานทำที่แตกต่างกันถูกไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าทำยังไงเราจะลดความเหลื่อมล้ำใช่ไหมหรือว่าลดความเท่าเทียมให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
อ่า ค่ะ
นะครับซึ่ง ผมอาจจะพูดถึงข้อเสนอของเครือข่ายสมาพันธ์แรงงานนอกระบบนะครับ
ค่ะ
ที่เขายื่นกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมปีก่อนนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็อยู่ในช่วง
อืม
การตรวจสอบหรือว่าการมีส่วนร่วมในการพิจารณาอยู่นะครับ
อ๋อค่ะ
ก็ อันนี้เป็นของสมาพันธ์แรงงานเครือข่ายนอกระบบนะครับที่เขายื่นกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับเขาว่าบุกไปพบรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานประมาณ300
ค่ะ
กว่าคน
ค่ะอืม
เมื่อวันที่ 7 ธันวาคมปีก่อน
ค่ะ
นะครับก็มีอยู่ประมาณ12 ข้อนะครับคือ
อา
แต่ว่าข้อที่เรื่องของเขาก็คือว่าเป็นการเน้นเรื่องของการฟื้นฟูแรงงานนอกระบบในที่ได้ผลกระทบจากโควิด -19 นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งก็มี หลายเรื่องที่น่าสนใจนะครับเช่น
อืม
ผมอาจจะไม่พูดทุกเรื่องเพราะมีทั้งหมด 12 เรื่องด้วยกันนะครับผมอาจจะพูดถึงบางเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิทธิหรือว่าผลประโยชน์ที่เขาเดือดร้อนอยู่นะครับจากผลกระทบของโควิดเช่น
ค่ะ ควรจะได้รับ ค่ะ
หนึ่งเขาขอให้ รัฐบาลเนี่ย ได้มีการ จัดสรรนะครับแหล่งเงินทุนที่จะ ไปให้ถึงแรงงานนอกระบบกลุ่มต่างๆ
อ๋อค่ะ
ให้ มีหลักเกณฑ์เงื่อนไขการกู้ที่ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะครับอันนี้ข้อที่หนึ่ง
อืม อืม ค่ะ
ข้อที่สองก็คือว่าคือหน่วยงานรัฐหลายแห่งจะมีการจัดสรรใช่ไหมโควต้าต่างๆให้กับหน่วยงานเอกชน
ค่ะ
ในการทำงานบางอย่างให้กับหน่วยงานรัฐเขาขอว่าเขาให้มีการจัดสรรโควต้าประมาณ
อืม
30% เนี่ย
อืม
ของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ต่างที่หน่วยงานรัฐนี่ต้องการให้เอกชนทำมาให้เครือข่ายของเขานะครับ
อืม
สองก็คือว่าเขาให้มีการจัดสรรงบประมาณต่างๆที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กับเครือข่ายกลุ่มแรงงานนอกระบบเพื่อจะย่อหลักความสามารถในการแข่งขันในการทำงานเนี่ยหรือลงทุนพัฒนาแพลตฟอร์มต่างๆของเขาเอง
อืม
เพื่อจะขายสินค้าและบริการได้มากขึ้น
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
สี่ก็เช่นสี่ก็คือว่าให้มีการ ปรับเงื่อนไขของไอโครงการต่างๆของรัฐนี่เช่นคนละครึ่งหรือว่า เราหรือว่า
เราชนะอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ครับโครงการต่างของรัฐที่ช่วยเหลือต่างๆเยียวยาในช่วงโควิดนี้ให้ครอบคลุมถึงสินค้าและบริการของแรงงานเครือข่ายกลุ่มแรงงานนอกระบบต่างๆด้วยนะครับไม่ใช่เน้นร้านค้า
อืม
ที่มีชื่อเสียงอย่างเดียวนะครับ
อืมค่ะ
แล้วบางข้อก็คือว่าให้มีการคุ้มครองทางสังคมที่เท่าเทียมได้ทั่วถึงโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ผลกระทบจากโควิดอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือบางส่วนนะที่ผมอยากเล่าให้ฟังนะครับ
อืม ค่ะค่ะซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนที่กำลังพิจารณานะมีส่วนร่วมกันในการพิจารณาต่างๆด้วยนะคะ
ครับเขาก็มีตัวแทนเครือข่ายแรงงานระบบที่ไปร่วมพิจารณาจาก หน่วยงานของกระทรวงแรงงานนะครับเช่นลด
อืม
เรื่องเงินสมทบของมาตรา 40 ซึ่งเป็นเรื่องของ ซึ่งเรื่องของการประกันตนสำหรับแรงงานที่ไม่แรงงานที่ไม่มีนายจ้างหรือแรงงานกลุ่มอาชีพอิสระ
อา
ให้ลดน้อยลงได้ยังไงบ้างหรือว่ามีส่วนร่วมกับ
ค่ะ
คณะกรรมการของหรืออนุกรรมการของสภาพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจแห่งชาติเนี่ยในแง่ที่จะว่าจะจัดสรรงบประมาณที่มา
ค่ะ
ฟื้นฟู เศรษฐกิจของผู้แรงงานนอกระบบเครือข่ายของพวกเขาได้ยังไงบ้าง
ค่ะอืมค่ะนะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็คงจะต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อไปนะคะก็จะได้นำข่าวคราวมาบอกเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ทราบกันต่อไปด้วยเชื่อว่าจำนวน แรงงานนอกระบบโดยเฉพาะในสถานการณ์โควิดแบบนี้อาจจะเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณบัณฑิตย์ ธนชัยเศรษฐวุฒิที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการการแรงงานสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะคะที่มาร่วมพูดคุยให้ความรู้ความกระจ่างกับเราในเรื่องนี้นะคะเรื่องของสิทธิของแรงงานนอกระบบค่ะวันนี้ดูเวลาของสำนึกของสังคมนะคะหมดเวลาลงแล้วนะคะเดี๋ยวต้องกลับมาพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้าวันนี้ดิฉันอารดา สุคนธสิทธิ์รวมถึงคุณบัณฑิตย์ ธนชัยเศรษฐวุฒิและทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะลากันไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ